สิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นแหละเป็นทุกข์ สิ่งใดเป็นทุกข์สิ่งนั้นไม่ใช่ตัวตน นี่ อันนี้พิจารณาสังขารความปรุงเคลื่อนแต่ง ขายละปรุงเป็นบุญปรุงเป็น บาป นี่มันเกิดจากไหนล่ะ นี่ท่านวางไว้ในตรงนี้ ท่านไม่ได้วางอื่นศาสนา อันนี้ในวัดพระปาติโมกข์ ท่านก็บอกว่าในบาลีว่าสัพพะปาปัสสะ อาการนังกุศลสุปสัมปดา สาจิตตะประโยชปันนัง เอตังพุทธศาสนัง นะ แปลใจความว่า ให้ละความชั่วทางกายทางวาจาดวงใจ ท่านบอกความชั่วก็ไม่อยู่ที่อื่น อยู่ที่กายอยู่ที่วาจาอยู่ที่ใจของเรา นี่ท่านบอกเนี่ยตอนวายวางในตรงนี้ศาสนา กุศลสุปสัมปดา ท่านให้เจริญคุณงามความดี ที่กายที่วาจาใจของเรานี่เจริญยังไงคุณงามความดี เช่นว่า เราให้การรักษาศีลภาวนา เนี่ยพากันมาปฏิบัติอย่างเนี้ย ให้เจริญให้เกิดให้มีขึ้น ในตัวของเรา นี่ท่านบอกเนี่ย สิ่งใดดี รีบพากันทำฮะ ในวันนี้ ท่านบอกว่าให้วันนี้อเยปิจมาตปัง โกนัญญามนังสุเว คิดอันใดดีรีบทำสิในวันนี้ ท่านไม่ได้บอกไปวันโน้นวันนี้ คือตัววันนี้มันมีวันเดียวเท่านี้ มันไม่มีหลายวัน คิดอันใดดีรีบทำนะ ท่านบอกนี้ มรณังสุเว เราไม่รู้จัก ว่าความตายของเรา จะมาถึงเมื่อไหร่ นั่น ท่านให้ราชา เรารู้ไหมล่ะความตายของเรา เรานั่งอยู่เนี่ย อ่าน มันเป็นเรารู้ไหม เพราะฉะนั้นท่านให้ทำที่ในวันนี้ เห็นในวันนี้รู้ในวันนี้มันมีวันเดียวเท่านี้ล่ะ มันไม่มีหลายวัน นี่ท่านเทศนาไว้ เนี่ย ให้พากันให้พิจารณา ให้มันรู้มันเห็นต่อไป สาจิตตะปริโยตปันนัง มาทำใจผ่องใส ทำยังไงใจผ่องใส คือใจปราศจากกิเลสตัณหาราคะ โลภะโทสะโมหะวิชาตัณหาประทานภพชาติ ใจเราปราศจากตัวนี้ มันใจเราก็ใส คือมันใสคือมันไม่ได้มัวเมา มันไม่วุ่นวายไม่เดือดร้อน เป็นอย่างนั้น เรื่องมันนี่เหตุนั้นนะพากันให้ฟังมาตรงนี้เอาตอนนี้ไป ให้พากันนั่งฟังเข้าที่ฟัง เอาเข้าที่ฟัง นั่งทำ ให้มันเห็นอย่าสักแต่ว่า เข้าทำจริงๆจังๆมาเราอยากได้ความสุขความสบาย นั่งให้สบายสบายอย่างใดสบายนั่งให้สบายนี่ละเราไม่เคยนั่งก็ไม่ได้นั่ง ตั้งฟัง มันไปฟังมันเดินยังบอกแล้วโอปนิโกให้น้อมเข้ามา เป็นแต่ฟัง นี่ที่ฟังจริงหรือไม่จริงที่ท่านอธิบายแล้วเอานั่งให้สบาย วางท่าวางทางสบายสบาย นั่งขาขวาทับขาซ้ายมือขวาทับมือซ้าย ตั้งกายสบายสบาย เมื่อกายสบายแล้ว อ้าวสบายยังกายของเรานั่งดู ยังมันขับตรงไหน มันยังไม่สบาย เราอยากสุขอยากสบาย นั่งสบายสบาย เมื่อกายสบายแล้ว วางดวงใจสบาย มันไม่ นี่แหละวางดวงใจสบายแล้วให้นึกถึงที่พึ่งของเรา เราเอาอะไรเป็นที่พึ่ง นอกจากคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์แล้ว นี่ให้น้อมเข้ามา นึกว่าพระพุทธเจ้าอยู่ในใจพระธรรมอยู่ในใจพระอริยสงฆ์อยู่ในใจ ใจเราผู้รู้พุทธะ คือความรู้ เมื่อเป็นเช่นนี้ผู้ไม่ได้เคย ไม่ทันรู้จัก ผู้รู้จักแล้วเราเคยทำยังไงก็ตั้งสติลงที่นั้น ผู้ไม่เคยทำ ในเบื้องต้น นึกถึงพุทโธ ธัมโม สังโฆ พุทโธ ธัมโม สังโฆ พุทโธ ธัมโม สังโฆสามหนแล้ว ให้รวมเอาแต่พุทโธพุทโธพุทโธคำเดียว ให้ลับตางับปากนะ ให้ลึกกันในใจ ลิ้นก็ไม่กระดกกระดิก ให้ระลึกก็เฉยๆให้ลึกถึงความรู้ ความรู้ตรงไหนแล้ว ให้ลึกดู หายใจดู พุทโธ หายใจแรงๆดู ความรู้สึกตรงไหนแล้ว ให้ตั้ง สติไว้ในที่รู้ เพ่งดูในที่รู้ ความรู้ตรงไหนแล้วตั้งไว้ตรงนั้น ตาก็เพ่งดูในตรงนั้น ที่ความรู้สึกอยู่นั้น หูก็ไปฟังที่ รู้อยู่นั้น ฟังเพื่อเหตุใด เราอยากรู้ว่า ตัวของเรานี่นะ เป็นยังไง มันเป็นสุขหรือมันเป็นทุกข์ ให้รู้จัก มันเรามานี่ต้องการความสุขความสบาย เพราะเหตุใด มันจึงไม่สบายเกิดมาในโลกนี้ อะไรพายขัดข้อง บางคนก็อยากร่ำอยากรวย ทำไมมันไม่ร่ำไม่รวย บางคนก็อยากพ้นทุกข์ ทำไมมันไม่พ้น มันคาอะไร มันคล้องอะไร เนี่ย เราจะรู้จักที่คล้อง คล้องตรงไหนก็เลยจะได้แก้ตรงนั้น นี่ให้รู้จักอย่างนี้ จะผู้ปฏิบัติ เนี่ยมันไม่ดีเพราะเหตุใด คือจิตของเรา มันไม่สงบ มันทรงข้างหน้าข้างหลังข้างซ้ายข้างขวาข้างบนข้างล่าง มันทรงไปอย่างนั้น มันไม่ได้ตั้งในทำกลางหน้าอกของเรา ตั้งดวงใจของเรา มันไม่ตั้ง เมื่อจิตตอนนี้ไม่ตั้ง มันก็ไม่มีความสุข มันทรงตามรูปตามเสียงตามกลิ่นตามรส สัมผัสข้างนอก เรียกว่ากามารมณ์ กามารมณ์ให้รู้จัก รูปารมณ์ สัทธารมณ์ ขันธารมณ์ ละสารมณ์โพธพารมณ์ธรรมารมณ์ ถ้าเท่ากันกับลม เราไปยึดความสำคัญมันหมายนั้น มันไม่มีตัวไม่มีตน เอาอะไรไม่ได้ จะเป็นนึกสุขอยู่น้ำมูกน้ำเสียงน้ำกลิ่นน้ำรส รสก็ดีเขาก็ไม่ได้ว่าอะไร เราได้ยินได้ฟังแล้วก็โอปนยิโกน้อมขอยตนะภายในเด้ น้อมก็มาดูตาดูหูดูจมูกของเรา ดูลิ้นดูกายดูใจของเรา เนี่ยตานั่นมันเป็นยังไง ให้รู้ตาของเราสิ หูเป็นยังไงให้รู้เสียงหูของเราสิ จมูกเป็นยังไง ให้รู้กลิ่นจมูกของเราสิ ลิ้นเป็นยังไง รู้จักรสลิ้นของเราที่ กายของเราเป็นยังไงรู้สัมผัสกายของเราที่ ใจของเรา มันหลงอะไร นะให้รู้จัก นี่ละ ถ้ามันน้อมก็มาถึงนี่แล้วสิ่งเท่านี้สิ่งเหล่านี้มันเกิดมาจากไหน ตาก็ดีหูก็ดีจมูกก็ดีลิ้นก็ดีกายก็ดีเหล่านี้ มันเกิดมาจากดวงใจ คือผู้รู้นะภายใน นี่มันเกิดจากดวงใจนี้ อันนี้ใจตรงนี้เราจะมาทำให้รู้ เราอยากรู้เราหลงในรูปในเสียงในกลิ่นในรส อย่างนี้ว่าเป็นตัวเป็นตนเป็นสัตว์เป็นบุคคล ว่าเป็นเราเป็นเขา เราก็ต้องน้อมมาพิจารณาตัวตนของเราที่จะมากรรมฐาน ในกรรมฐานเนี่ย ให้พากันเพ่งเล็งดูให้มันรู้จัก มันลงอะไรเสียงก็ดีกลิ่นรสสัมผัสอะไรก็อยู่ในรูปนี้หมด เกิดจากรูปนี้ อันนี้รูปอันนี้มันมีอะไร เรามาเพ่งดูที่ ขันบอกตะจะปริยันโต นี่ มีหนังหุ้มอยู่เป็นที่สุดรอบนี่ท่านบอกอภิญญาปจเวก หนังหุ้มอยู่เป็นที่สุดรอบ โพโลนะปกาลสาอาสุจินโน ท่านบอกว่าเต็มไปโดยของไม่สะอาด มีประการต่างๆอัตถิมิสมิงกายเยในกายนี้ นี่ท่านว่าเต็มไปโดยของไม่สะอาด ในกายนี้ ท่านบอกนั้นไม่ได้บอกกายโน้น กายนี้ก็แปลว่า คือกายตนของเราทุกคนในกายนี้ ท่านบอกว่ากายโน้น คือกายนี้ก็คือกายของเรานี่แหละ เต็มไปยังไงของไม่สะอาด ในกายนี้เกศาคือผม นี่เต็มไปอย่างนี้ ผมไม่สะอาดหรือไม่สะอาดดูที่มันเป็นคนหรือไม่เป็นคน ก็ดูที่ผมของเรา มันลุกมันล่วงออกมา มันเป็นยังไง ถูกเข้าถูกอาหาร เรารับทานได้ไหม ผมเนี่ย นั่น หรือเราไม่ได้สำละสะสาง สักปีหนึ่งเดือนหนึ่งเนี่ยเป็นไง ผมของเรา นั่น กลิ่นมันก็ดีสีมันก็ดีเป็นไง มันสะอาดไหม ทำไมเราจึงว่าไปหลงล่ะ ถ้าเราพิจารณาแล้วสิ่งเหล่านี้ มันไม่สะอาด พิจารณาดูเถอะ นี่โลมาคือขน ตามสารพางร่างกายเรา มันสะอาดยังไง นักขาคือเล็บ เล็บก็มันสะอาดเมื่อไรล่ะ ได้แกะได้สำละอยู่ไม่ใช่ละ หรือถอนมาดูเป็นไง เล็บคน เล็บเรา นี่พิจารณานี่แหละเต็มไปอย่างนี้ทันตาฟัน มาดูที่ฟันของเรา มันเป็นยังไง ได้ถูได้สำละอยู่ทุกวันไม่ใช่หรอ ถ้าไม่ถูไม่สำละนั่นเป็นยังไง หรือถอนมาดู นั่น มันเป็นคนหรือมันเป็นอะไร จริงไหมล่ะมันสะอาดหรือไม่สะอาดให้ดูจงรู้ สันทิฏฐิโก เราจงรู้เองเห็นเอง นี่เพ่ง พิจารณาอย่างนี้ มันเป็นคนเหรอ มันเป็นผู้หญิงหรือมันเป็นผู้ชายฟัน หรือมันเป็นอะไร มันเป็นสุขหรือมันเป็นทุกข์ หรือมันเป็นยังไง ตะโจคือหนัง หุ้มอยู่ที่ในตัวของเรานี่หนังนี่มันเป็นยังไง ถ้าเราไม่สำระอาบน้ำล่ะสักเดือนหนึ่งมันเป็นยังไง หรือเอาหนังออกแล้วเป็นยังไงล่ะตัวของเรา มันเป็นคนหรือมันเป็นยังไงมันสะอาด
ที่
หรือไม่สะอาด
สบายอกสบาย
นี่ต่างคนต่างเพ่งดูที่
ก็
ทำไมเราจึงพากันหลง
หนาวอยู่
เข้าใจว่าเป็นคน เข้าใจว่าสะอาด คำสั่งสอนว่าไม่สะอาด
เรารีบไป
เราก็ไม่สะอาดไม่ใช่เหรอหรือสะอาดเอาหนังคน
ที
ดูสิ หนังตนก็
เป็นไหน
ตามหนังคนอื่นก็ตามมันสะอาดยังไงล่ะ
ในภาษาว่า
มันเต็มไปด้วยของโสโครกสกปรกไม่ใช่ละ
ในยิ้ม
นี่เพ่งเห็นอย่างนี้
คุณพร
มันจะไปละสกายทิฏฐิได้
เป็น
มันยังละว่ามันไม่ใช่เป็นตัวเป็นตน มันจิตของเรามันก็ไม่ทุกข์เลยเด้ มันก็ไม่หลงเลยเด้ นี่เห็นธรรม ผู้ปฏิบัติธรรม นี่ให้รู้อย่างเนี้ย เอาหนังออกมาแล้วเป็นไงตัวคน อ๋อเมื่อละหนังไม่มีอะไรสักอย่าง เพ่งเล่นดูเต้ มันเป็นคนแล้วเป็นยังไง น่าดูไหม มีแต่เนื้อมันไม่ใช่ละ มีแต่เลือดมีแต่น้ำเหลืองมันไม่ใช่ละ สะอาดไหมล่ะ น่าดูที่มันเป็นไง อันนี้เอาหนังเอาเนื้อออกดู ออกเบิดเนื้อ เหลือแต่ร่างกระดูกเป็นยังไง อ่านเพ่งพิจารณามันโล เพื่อไม่ให้หลงนี่แหละเป็นข้อสำคัญ การประพฤติและการปฏิบัติ จึงเราเป็นผู้เห็นอย่างนี้จึงเป็นผู้เห็นธรรม มันจึงไม่ถือทิฏฐิมานะ อาหารการมามังไม่ถือตนถือตัว มันเห็นอย่างนี้แล้ว จิตมันก็วางได้ จะถือไปเพื่ออะไรมันไม่ได้อะไรสักอย่าง อันนี้เหลือแต่ร่างกระดูก กระดูกเป็นไง มันเป็นสุขแล้วมันเป็นทุกข์ มันดีแล้วมันชั่ว ดูที่กระดูกแข้งกระดูกขา กระดูกแขนกระดูกซี่โครงกระดูกสันหลัง กระดูกศีรษะ ดูจะเป็นไง นี่จำแนกแจกเลยแท้ให้มันรู้มันเห็นแท้ นี่สิ่งเหล่านี้เป็นของทิ้งทั้งหมดไม่ใช่ละ แล้วเป็นของเอา เราแล้วมาหลงอันนี้เต้ เดี๋ยวนี้พวกเรานี่เพิ่งให้เห็น เพิ่งให้รู้การประพฤติปฏิบัติ คำสอนพระเจ้าผู้จะพ้นจากทุกข์ฟังปฏิบัติให้เพิ่งรู้เพิ่งเห็นอันนี้เต้ ไม่แต่เห็นอันอื่นเนี่ยไม่หลงอันนี้ เราเห็น อันนี้ท้องแล้ว เอาออกเถอะ เอาตับเอาไต เอาไส้น้อยไส้ใหญ่เอามาดู อาหารเก่าอาหารเอาใหม่เอามาดูมันเป็นยังไง น่าดูไหม อ้าวพิจารณาดูดิเราอาศัยนี่แหละเราเป็นคน นี่ มันเป็นอย่างนั้น เมื่อเราเห็นเป็นอย่างนั้นจิตของเราตอนนี้พิทาความเบื่อหน่าย คลายจาก รูปจากเสียงจากกลิ่นจากรสสัมผัสทั้งหลายต่างๆมันก็ไม่มีที่ได้ สิ่งอธิบายมานี้เป็นแต่ของทิ้งทั้งหมด เอาหรือใครเจ้าใส่คน ตับคน เจ้าไหมล่ะหรือใครเจ้า ออกมาดูที่ เห็นดังได้สิ่งนี้เขาว่าอะไร เขาเป็นสุขเป็นทุกข์ไหม ไส้เขาเป็นทุกข์ไหม อาหารเก่าอาหารใหม่ก็ไม่ทุกข์ไหม เขาเป็นยังไงอะไรทุกข์ตัวนี้ นี่ละพิจารณา โม ให้รู้จักหัวใจตัวมันจะรักษาได้ นะเมื่อเราจะแนกแจกกันนี้แล้วมันจึงไม่หลง มันยังจิตของเรามันก็จะสงบได้ มันจะละสกายทิฏฐิได้ แต่วิจิกิจฉาจะสงสัยไปในอื่นมันไม่เป็นเสียแล้ว มันเป็นอย่างนี้ เหตุนั้นต้องพิจารณา ค้นอยู่อย่างนี้ นี่หนทางผู้จะเข้าสู่มรรคผล หนทางนี้บางคนก็ทำยังไงไม่ให้เกิด นะอย่าไม่จะเกิดบางคน ทำยังไงจะพ้นจากทุกข์ เมื่อเราเห็นอย่างนี้แล้วมันก็พ้นเอง ถ้าเราไม่เห็นอย่างนี้แล้วมันไม่พ้น ไม่พ้นเพราะเหตุใด มันมาลงอันนี้ถือเป็นตัวเป็นตน ถือเป็นสัตว์เป็นบุคคล ถือเป็นเราเป็นเขา อันนี้ของเรานะ ถ้ามันไม่ใช่ของเราสักอย่างแล้วอธิบายมานี้ มันเห็นไปอย่างนั้น นะ นี่โมอธิบายแล้ว เรามาอาศัยนะอาศัยโมนี่ นะเพื่อใน ปิดตังน้ำดี น้ำดีเป็นคนไหมหรือเป็นอะไรน้ำดี เสมหังน้ำเสลดแล้ว นะ ปุพโพน้ำเหลืองล่ะโลหิตังน้ำเลือดเลือดเป็นคนหรือเป็นอะไรล่ะ นะเราก็ไม่เห็นอยู่สิเลือดคน นะ ดีไหมชอบไหม มันไหลออกมามีถูกหรืออะไรถูกเนี่ย ในตัวของเราเนี่ย นั่นมันเป็นยังไงเป็นคนนะเป็นยังไง มันสะอาดหรือไม่สะอาด ให้พึงรู้มันแท้ เรามาใส่นี่เราเป็นคน เสียโทน้ำเหือล่ะ อาสู้น้ำตาล่ะวสาน้ำเหลวล่ะ เขียโลน้ำลาย สิงคานิกาน้ำมูก ขี้ตะมูก มันดีแล้วยังไง น้ำลายล่ะ นาสิกาน้ำไขข้อล่ะ มุตตังน้ำมูดคือน้ำเยี่ยวเป็นยังไงไขเก็บไว้ หรือมันเป็นยังไง เป็นของสะเป็นคนนั้นมันเป็นอะไร เรามาหลงอันนี้สิ เหตุนั้นพากันพิจารณาเห็นอย่างนี้แล้วจิตของเรามันก็ว่างพุทโธ ใจของเราก็เบิกบานใจของเราก็สว่าง สิ่งเหล่านี้เขาไม่ได้เป็นอะไร เขาเป็นแต่ธาตุดินธาตุน้ำเท่านั้น นี่พอจิตเราลองเห็นเป็นนะมันก็สงบที่มันไม่มีที่ได้ มันไม่มีที่เอาเพราะมันไม่ใช่เป็นคน ไม่ใช่เป็นตัวเป็นตน มันเป็นไปอย่างนั้น เนี่ยเห็นอย่างนั้นแล้วสัพพะ พระธรรมมันเป็นอยู่อย่างนั้น เนี่ยคนเราเลยหลงอย่างนี้เป็นทุกข์ที่อย่างนี้ นะไม่เกิดไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตาย ว่าไงเล่า เราก็กลัวความทุกข์ กลัวความเกิดกลัวความแก่กลัวความเจ็บความตายไม่ใช่หรอ นั่น เมื่อเราเห็นอย่างนี้แล้วมันก็ไม่กลัว มันเกิดมาก็เป็นทุกข์ให้พิจารณาเลือกเฟ้น ท่านก็ไม่พิจารณาอื่น การภาวนา คือพิจารณากายพิจารณาจิตของเราเท่านี้ ให้ดูกายดูจิตของเราเท่านี้ ดูเพื่อใด เพื่อให้รู้กายนี่ ให้รู้จิตเท่านี้ เราไม่รู้กายของเรา ไม่รู้กายของเรากายคนอื่นก็ไม่รู้ เลยหลง มันไม่รู้จักจิตของเรา จิตคนอื่นก็ไม่รู้ หลงนั่นเจ้ ดูให้มันรู้ กายนี้ล่ะ ไปวันนี้เขาก็ทำการทำงาน รายนึงก็ จะมีวัตถุมากอะไรก็ตาม ทำบุญ550 วัน รายนึงก็ เผาจุด เผาไฟทิ้ง นะมีประโยชน์ไรการร่างกายเรา เนี่ย มันไม่เป็นแก่นเป็นสาร และไม่มีสละ และมันไม่สะอาด เต็มไปด้วยของไม่สะอาด เมื่อเราพิจารณาเห็นแล้วในสิ่งเหล่านี้ เต็มไปด้วยของไม่สะอาดแล้ว มันก็ไม่หลง นี่มันเข้าใจว่าของนี่มันเป็นของดีของดี เป็นของสะอาดสะโอ เลยอยากได้อยากใช้ชอบใจ เลยเห็นความสมุติชุดโทรมแล้ว มันก็ไม่อยากได้ มันดูแท้ เปรียบอุปมาเหมือนกับสิ่งของ ที่สักให้เห็นผ้าผ่อนผ่อนสบายอย่างเนี้ย เราชอบ ขอดู ดูแล้วเห็นโคกมันขาดไปแห่งหนึ่งใดแล้ว เราก็ ผ้าพวกนั้นเราก็ไม่เอา มันชำรุด นี่กายเราเห็นความชำรุดทรุดโทรม มันก็ไม่ต้องการ เอาเพื่ออะไรความชำรุดทรุดโทรม เพื่ออะไรความไม่ดี เห็นอย่างนั้น นะ พิจารณา กายของเราเนี่ย เมื่อจิตเห็นกายนี่แล้ว เป็นอย่างนั้นแล้วมันก็ไม่ทะเยอทะยานดิ้นรน เห็นจิตของตน จะไปปฏิสนธิ ในภพใดชาติใด มันก็รู้ รู้เพศใด นี่จะได้สอนให้พากันนั่งสมาธิ เข้าที่พิจารณาให้มันรู้ ตอนนี้ไปเข้าที่แพ่งพิจารณา ส่วนหลาย เข้าที่ดูจิตนี่ดูกายของเรา นั่งเข้าที่ ภาวนาดูไปจะรู้ มันเป็นยังไง วางท่าวางทางสบาย กายของเรา นั่งสบายสบาย นั่งสบาย ทีนี้เราทั้งหลายต้องการความสุขความสบาย ต้องการความพ้นทุกข์พ้นภัย ต้องการความชั่วช้าละมก ต้องการความทุกข์ความจน นี่เราให้นั่งดู เมื่อกายเราสบายแล้วนั่งให้สบายวางสบายแล้ว วางดวงใจสบาย ดูดวงใจของเรา นี่เราจะดูตรงไหนเราจักที่ดู หรือจักที่โย จึงระลึกถึงที่พึ่งของเรา คือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ เชื่อว่าอยู่ในใจ เมื่อเห็นอยู่ในใจแล้วจึงนึกระลึกคำบริกรรมภาวนาว่าในเบื้องต้น พุทโธ ธัมโมสังโฆ พุทโธธัมโมสังโฆสามหมดแล้ว ให้รวมแต่พุทโธพุทโธคำเดียว หลับตางับปากนะ ให้ลึกลงในใจ ลิ้นก็ไม่กระดกกระดิกลึกเอา ลึกความรู้สึกที่ตรงไหนแล้ว เราก็ตั้งสติไว้ตรงนั้น